พรุ่งนี้เธอจะลาฉัน วันเวลาได้พาเธอไป และไม่เคยรู้เลยว่าฉันจะต้องรอไปนานเท่าไหร ได้พบกันแค่วันนี้ มีเพียงความเงียบงันในใจ อยากให้เราสองคน ร่วมกันจดจำ
ผมอยากให้พี่ทุกคนมาอีก เพราะว่าพี่ คนเขาหล่อมากสวยมาก
รู้สึกยังไง
รู้สึกดีมากที่พวกพี่มาปรับปรุงแก้ไขที่นี่ และอยากให้พวกพี่มาอีก แล้วพวกพี่ทุกคนน่ารักและก็สวยแล้วก็หล่อมาก
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากครับที่พวกพี่ธรรมศาสตร์มาปรับปรุงแก้ไขให้ และอยากให้พวกพี่มาอีกครับ
แต่ก็
รู้สึกดีที่สวยมากก็พูดออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีมากเลยเพราะว่าทำให้ที่นี่พัฒนาขึ้นแล้วก็สะอาดขึ้นแล้วพี่เขาก็สวยด้วย ครับขอบคุณครับ
พวกป้าก็อสมศูนย์อสม ดีใจเนาะที่พวกนักศึกษา ลูกๆมาช่วยปรับปรุงศูนย์ ให้มันสะอาดเนาะสะอาดตาแล้วก็เรียบร้อยดีเนาะ ป้าก็ดีใจ แล้วก็พวกเด็กๆก็ดีใจเนาะ
ที่ช่วยเป็นผู้ประสานงานช่วยติดต่อและหาทาง ก็ขอขอบคุณมากครับครับ
สุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอคนเดียว ฉันสัญญา